ที่นี่รายการประชาชน 3.0 วันนี้เสนอตอน ประชาธิปัตย์ วัยว้าวุ่น ขณะนี้ผมกำลังชมการอภิปรายในสภานะครับในวาระการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับที่มาของสวสรรหานะครับ ผมเข้าใจว่าท่านผู้ชมได้ติดตามการประชุมครั้งนี้เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าจะมีการประชุมกันมาตั้งแต่เช้าแต่ว่าณเวลานี้เป็นเทปนะครับของวันที่ 20 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 การประชุมในสภาวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยได้ตีรวนนะครับแล้วก็เล่นแท็กติกในสภาที่เห็นอยู่นี้เป็นช่วงเวลาที่ประธานสภานะครับให้มีการลงประชามติลงเสียงนะครับในหลังจากที่วาระหนึ่งได้ผ่านพ้นไปแล้วจริงๆเนี่ยก็มีเรื่องโต้เถียงกันมานะครับตั้งแต่เรื่องว่าจะให้มีการกรรมาธิการนั้นเนี่ยมาอภิปรายหรือไม่นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณเทพไทยแล้วก็คุณอะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะเดี๋ยว ไม่ใช่อีกคนหนึ่งชื่ออะไร ก็มีการเปิดให้คุณวัชระเพชรทองแล้วก็คุณเทพไทยนะครับได้มีการอภิปรายแต่ก็ใช้เทคนิคอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่มีเจตนารมณ์ในการอภิปรายแต่ว่าตีรวนฮะมีการเล่นละครซึ่งต่อมาเนี่ยก็มีคนอภิปรายฮะสสเพื่อไทยก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเล่นละครกันแต่สุดท้าย ก็เป็นการยึดไมโครโฟนเพื่อที่จะให้เพื่อนอีกฝ่ายเพื่อนฝ่ายเดียวกันเนี่ยทำการประท้วงในสภา วันนี้รายการประชาชน 3.0 นะครับจะอุทิศให้กับการวิพากษ์วิจารณ์บทบาทของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มองว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ใด คนที่เคยติดตามนะครับการเมือง นะครับการเมืองผ่านเนี่ยการเมืองไทยในรอบหลายปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยมีบทบาทที่แตกต่างกันไปนะครับจากในอดีตที่ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงแป๊บหนึ่ง โอเคสำหรับคนที่ติดตามการทำงานหน้าที่ทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์ อย่างต่อเนื่องนะครับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถูกจัดว่าเป็นพรรคที่เรียกว่าอะไรเป็นพรรคผู้ดีพรรคอำมาตย์ รูปลักษณ์ภายนอกที่จะดูดีนะครับสสแต่ละคนนี่เรียกว่าฝีปากดีเป็นเจ้าหลักการนะครับหน้าตาก็ดีด้วยนะครับมีหัวหน้าพรรคอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ดูดีแต่ก่อนนี้ก็คุณชวนหลีกภัยใช่ไหมครับสสกรุงเทพก็โอ้โหดูหน้าตาจิ้มลิ้มฮะเป็นคนรุ่นใหม่ก็เยอะนะครับทั้งสาวๆก็ดูหน้าตาดีนะครับฝ่ายผู้ชายก็ดูหน้าตาสะอาดสะอ้าน แต่บทบาทในสภาในวันนี้ของพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะต้องถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก่อนที่พรรคประชาธิปัตย์จะล่มสลายหรือไม่อย่างนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะต้องมีการปฏิรูปพรรคตนเองครั้งใหญ่ ผมเคยฟันธงไปแล้วนะครับว่าคุณอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยหมดยุคอภิสิทธิ์แล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นในสภาในวันนี้เนี่ยในวันตลอดวันสองวันเนี่ยมันคือสิ่งที่สะท้อนความ ไร้ประสิทธิภาพหรือความด้อยคุณภาพของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่หัวหน้าพรรคชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ตีรวนในสภานะครับจริงๆหลายครั้งแล้วที่มีการเปิดสภาตั้งแต่ ตอนเสนอยติพรบนิรโทษกรรมก็เรียกว่าอะไรฮะลีลาน่าดูนะครับก่อนจะเข้าสภาได้ก็ไปจัดม็อบโต้รุ่งกันมาก่อนแล้วก็ให้ประชาชนนั้นเดินมาส่งที่สภา กะว่ายังไงเนี่ยงานนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการเกาะรั้วนะครับเอามวลชนเนี่ยเข้ามาในเขตพื้นที่เรียกว่าเกาะรั้วสภาหวังว่า จะเอามวลชนมาเกาะรั้วสภาและทำให้เกมการเมืองในสภานั้นเนี่ยล่มให้ได้ อาจจะนึกถึงภาพตอนพรบปรองดองเข้ามาในสภานะครับแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็ผ่านวาระหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว มาวันนี้เนี่ยเมื่อมีการแก้ไขเรื่องที่มาของสวสรรหา มีเรื่องน่าสนใจครับ เพราะว่าการประชุมนั้นเปิดให้มีการประชุมอภิปรายกันตั้งแต่เช้าแต่ว่าณตอนนี้เองเนี่ยนะครับการประชุมเพิ่งผ่านวาระหนึ่งไปได้และเป็นการผ่านวาระหนึ่งประเภทเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าเละเทะ เนื่องจากว่าฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ยอมอภิปราย แต่ว่าประท้วงกันเองนะครับปกติเนี่ยการประท้วงจะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งประท้วงแล้วก็เกิดการและโต้เถียงกันแต่ว่าการประชุมเมื่อวานนี้นะครับการประชุมเมื่อวานนี้เป็นการประชุมที่ตัวเองนั้นเนี่ยเป็นคนอภิปรายแล้วก็ให้คนของพรรคตัวเองนั้นประท้วง มีการดึงเข้ามานะเดินเข้ามาข้างๆแล้วก็คว้าไมโครโฟน ไปพูดเองนะโดยที่ประธานไม่อนุญาต พฤติกรรมดังกล่าวของพรรคประชาธิปัตย์ สะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นภาวะเป็นวัฒนธรรมใหม่เป็นพฤติกรรมใหม่ ของพรรคประชาธิปัตย์ ครั้งนี้การประชุมครั้งนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยแล้วก็ประธาน การประชุมเนี่ย มีการเปลี่ยนโทนพอสมควรนะมีการเรียกว่าอะไร คนในพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นมาประท้วงตัวเจ็บๆที่เคยเป็นนักประท้วงเนี่ยปรากฏว่าการประชุมครั้งนี้ไม่ขึ้นประท้วง นะครับไม่ขึ้นประท้วง จะมีคนบางคนที่ขึ้นมาประท้วงบ้างก็ให้น้องใหม่นะครับสส อย่างสสเดียนะครับขัตติยาแล้วก็สสสาวๆคนอื่นนะครับขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับการกระทำหรือการอภิปรายของทางพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็เป็นการประท้วงพอเป็นพิธีครับนอกนั้นเนี่ยประธานก็จะเห็นว่าประธานจะพยายามนะครับอดทนและรับฟัง ให้ทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยดำเนินเกมไปอย่างเต็มที่ เพราะอะไรฮะเพราะว่ามันไม่มีทางแล้วฮะถ้าปล่อยให้เรื่องนี้เนี่ยมีแค่เรื่องเกี่ยวกับ เรียกว่าอะไรฮะประธานกับสสฝ่ายค้านเนี่ย พูดถึงเรื่องนี้ก็เรื่องแปลกนิดหนึ่งการประชุมเมื่อวานนี้เป็นการประชุมในวาระเรื่องสวสรรหานะแต่คนที่ประท้วงหนักที่สุดไม่ใช่สว และไม่ใช่สวสรรหาคนที่ประท้วงหนักที่สุดก็คือสสฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์คำถามก็คือว่าทำไมพรรคประชาธิปัตย์ถึงคัดค้านเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มาของสวสรรหาอย่างเต็มที่ เพราะว่าสวสรรหานั้นเนี่ยเป็นแต้มต่อฮะ เป็นแต้มต่อของพรรคประชาธิปัตย์สวหลายท่านเนี่ยเคยเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติมาก่อนนะครับ ก็คือเป็นสนช.ในสมัยที่สภานั้นถูกล้มไปนะครับแล้วก็มีการแต่งตั้ง นะครับคณะบุคคลกลุ่มหนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นรัฐสภา ก็คือสนช.นี่เองสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับก็มาจากการแต่งตั้งของคณะ รัฐประหาร คนกลุ่มนี้นอกจากจะได้แต่งตั้งมาเป็นสนช.แล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ยังหลายคนครับก็ได้เข้ามาสรรหาในรัฐธรรมนูญ50เนี่ยก็ผ่านการสรรหาเข้ามาทำหน้าที่เป็นสวสรรหา ในสภา ดังนั้นสวสรรหาเนี่ยก็ทำงานทำหน้าที่ประหนึ่งเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสวควรจะมีเจตนารมณ์ของสวก็คือ วุฒิสภาก็คือการให้เป็นองค์กรในการที่จะเป็นพี่เลี้ยง นะครับมองช่วยมองว่าฝ่ายสสเสนอกฎหมายมาเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่ขาดเหลืออะไรไปบ้างเราไปเติมสองเนี่ยก็ไว้คานอำนาจครับเอาไว้คานอำนาจสสนะครับเผื่อทำอะไรที่ไม่ถูกต้องสวก็จะทำหน้าที่ในการท้วงติง แต่ว่าสวครึ่งหนึ่งในสภาเนี่ยนะครับเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ74 คนนะครับมาจากการสรรหาแล้วผู้ที่สรรหาก็มีเพียงแค่คน7คน ทีนี้มันก็พูดกันว่าระหว่างคน7คนกับคน65ล้านคนทั้งประเทศเนี่ย สัดส่วนเนี่ย ประชาชนเนี่ย65ล้านคนเนี่ยเลือกสว76คน แต่ว่า7คน นะครับผู้ทรงคุณวุฒิ7คนเลือกสว74คน อันนี้ในหลักการแล้วก็เป็นปัญหา นะครับมีเป็นปัญหามากน่าสนใจมีการอภิปรายของสสพรรคประชาธิปัตย์คนหนึ่งบอกว่า เวลาเราเรียกสวสรรหาเนี่ยเป็นการเรียกที่ไม่ถูกต้องครับเพราะว่าการเรียกสวสรรหาเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนเป็นอะไรเป็นการไม่ให้เกียรติ นะครับจริงๆแล้วสวสรรหาที่มานั่งอยู่ในสภานั้นเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นสสเลือกตั้งเป็นสวมาจากการเลือกตั้งแต่ว่าเป็นการเลือกตั้งทางอ้อมฮะ นี่คือจุดเด่นขีดความสามารถระดับสูงสุดของพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมยังไม่เห็นว่ามีพรรคการเมืองไหนนะครับที่มีขีดความสามารถในการสร้างวาทกรรม ถึงขนาดนี้ นะมีการบิดพลิ้ว นะความหมายของสวที่มาจากการสรรหาซึ่งจริงๆแล้วเขาก็เรียกมานานแล้วนะฮะสวสรรหานี่เขาเรียกมานานแล้วเมื่อก่อนเนี่ยสวก็มาไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่เมื่อรัฐธรรมนูญ40 ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสวก็มาจากการเลือกตั้งแล้วนอกจากสวจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้ง ก็ต้องมาจากการเลือกตั้งก็คือมาจากสสนั่นเอง นะครับดังนั้นการเล่นพริ้วของพรรคประชาธิปัตย์ในการตีรวนในการแก้ไข รัฐธรรมนูญ นะครับในส่วนที่เกี่ยวเนื่องมาจากที่มาของสวเนี่ยเป็นการเพื่อป้องกันไม่ให้แต้มต่อของตัวเองนั้นเสียไป ไม่ให้เสียไป นี่เป็นเอากันถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เป็นความรอบคอบนะครับของคณะรัฐประหาร ที่ออกแบบตัวช่วย ตอนนั้นเขามองกันว่าหลังจากที่โค่นทักษิณแล้วเนี่ยเขามองว่าการระยะเวลาในการทำให้ล้มล้างระบบทักษิณหรือทำให้เครือข่ายผู้สนับสนุนเนี่ยฝ่ายการเมืองผู้สนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยรวมถึงประชาชนด้วยนะครับทำยังไงให้คนกลุ่มนี้มันสลายไปหมดสภาพไปอาจจะไม่สลายแต่ว่าหมดสภาพไปไม่สามารถเข้ามามีอำนาจในทางการเมืองได้อีกเขามองว่าประมาณ5ปีดังนั้นเขาก็วางตัวช่วยหรือกลไกที่ถูกกลไกที่ใช้ในการค่อยๆย่อยสลายทำตัวเหมือนจุลินทรีย์นะครับ คล้ายๆ EM ของ อะไรเนี่ยป้าอะไรนะป้าเชง นะครับกะว่าจะเอาสวสรรหา องค์กรอิสระนะครับเข้ามาเป็นจุลินทรีย์ในการย่อย เครือข่ายของคุณทักษิณหรือผู้สนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยให้แหลกสลายไปพินาศไปในที่สุดก็จึงแต่งตั้งว่าเอาละงั้นขอกึ่งหนึ่งอ่ะสวมาจากการสรรหา จริงๆนี่หน้าบางนะครับ เป็นความหน้าบางของผู้ร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะเป็นทั้งหมดอ่ะแหละ เอาเข้าจริงๆอ่ะในใจเขาจริงๆเลยเนี่ยเขาอยากจะมีสวมาจากการสรรหาทั้งหมด ทั้ง150คนนั่นแหละครับ แต่ว่ามันกินไม่ลงฮะ นะครับมันอธิบายสังคมไม่ได้ดังนั้นก็มากึ่งหนึ่งแล้วกัน 50-50 นะครับแล้วก็สรรหาคนประเภทนี้แหละฮะ สรรหาอย่างที่เราเห็นกันอยู่หลายคนมีปัญหาในเรื่องของประวัติส่วนตัวนะครับ ที่มาผลงานอะไรทั้งหลายนี่ก็เป็นปัญหามากมีการพูดกันเยอะว่าสวสรรหานี่คุณภาพเนี่ยด้อยพอสมควร นะครับมีปัญหาเรื่องความคิดเราจะเห็นว่าเวลาเราติดตามทางการเมืองเนี่ยสวสรรหาบางคนก็มีปัญหาถึงขนาดมีหมอบางคนพูดว่าเนี่ยสวสรรหานะหมอบางคนบอกว่าไอ้แท็บเล็ตเด็กเนี่ยมันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เด็กๆไปใช้แท็บเล็ตเนี่ยก็อาจจะมีปัญหานะครับ มีปัญหาเพราะว่ามีปัญหาเรื่องว่ามันอาจจะได้รับพิษจากขยะอิเล็กทรอนิกส์คนเล่นแท็บเล็ตเนี่ยนะครับ แท็บเล็ตป.1 เนี่ย 3 จง 3G เนี่ยคนพวกนี้มีการอภิปรายแล้วพยายามที่จะหน่วง การ ดำเนินนโยบาย ของรัฐบาลเอาว่ากันแบบตรงไปตรงมานะครับสวสรรหาก็คือฝ่ายค้านที่อยู่ใน สภาวุฒิสภานั่นเอง คำถามก็คือว่าทำไมเนี่ยถึงจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตราที่เกี่ยวข้องกับที่มาของสว เหตุผลสำคัญก็คือว่าคนเหล่านี้นั้นเนี่ยว่าด้วยหลักการประชาธิปไตยก่อนนะครับมันผิดตั้งแต่หลักการละ มันผิดตั้งแต่หลักการ คือคุณมาทำหน้าที่ในฐานะของผู้แทนปวงชนเนี่ยแต่ว่าคุณไม่ได้ผ่านฉันทามติ จากประชาชนมาก่อน นะครับอย่างคนเนี้ยอย่างสวสรรหาคนเนี้ยสมชายแสวงการ นะคนนี้ก็รับใช้คมช.มาโดยตลอด นะครับพอมาเป็นเลือกตั้งปุ๊บก็แต่งตั้ง